ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา 3RD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CND5MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S-Care 3RD วัดตำหรุจัดพิธีทำบุญตักบาตรน้ำผึ้งซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวไทยเชื้อสายมอญในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ของทุกปี ที่ศาลาการเปรียญวัดตำหรุตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ พุทธศาสนิกชนชาวไทยเชื้อสายมอญและอุบาสกอุบาสิกา ผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมชาวตำบลบางปูใหม่และตำบลใกล้เคียง ต่างเดินทางมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรน้ำผึ้งและอาหารคาวหวานถวายแด่พระสงฆ์เนื่องในโอกาสวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ซึ่งตรงกับวันสำคัญของชาวไทยเชื้อสายมอญก็คือประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งของชาวบ้านที่แสดงความศรัทธาในพระพุทธศาสนา โดยมีพระครูสุธรรมวิธาน พระอาจารย์สามเจ้าอาวาสวัดตำหรุเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำคณะพระภิกษุสงฆ์วัดตำหรุเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับน้ำผึ้งที่ชาวบ้านตักใส่แก้วไว้นั้น ทางวัดจะรวบรวมเพื่อใช้เป็นส่วนผสมของยารักษาโรค ชาวไทยเชื้อสายมอญเชื่อว่าการตักบาตรน้ำผึ้งมีอานิสงส์มากกว่า เพราะพระสงฆ์จะเก็บน้ำผึ้งไว้เพื่อใช้เป็นยาในคราวจำเป็นเมื่อเกิดอาพาธเพราะน้ำผึ้งเป็นส่วนผสมที่สำคัญของยา ดังนั้นชาวไทยเชื้อสายมอญจึงมีความเชื่อว่าการถวายน้ำผึ้งแด่พระสงฆ์จะให้อานิสงส์มาก และจะเป็นผู้ที่อุดมไปด้วยยศทั้งชาตินี้และชาติหน้า
เอาวันนี้พระคุณเจ้าองค์แสดงพระธรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทโธอะนุตตโรปุริสตัมมะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก